วิธีการปลูก ก็ดึงถุงออกเพราะถุงเราใช้มีดปาดแล้วกรรไกรควัดลง ลึกๆ ง่ายๆนี่ นี่เสร็จนี่เสร็จหลายต้นแล้วสวัสดีครับ วันนี้ มานำเสนอวิธี เตรียมดินปลูกกะหล่ำปลี อินทรีย์ ใส่ใส่ปุ๋ยหมัก ดินหลุมเป็นหลุมไป ประมาณหนึ่งกิโล หรือหนึ่งกิโลครึ่ง ปุ๋ยหมักสูตรทำเอง พอใส่เป็นหลุมเป็นหลุมไปแล้วก็ กวนดิน กวนให้เข้ากัน กวนให้เข้ากัน นี่ต้นกล้า ต้นกล้า กล้ากะหล่ำปีประมาณหนึ่งเดือน พอ คลุกเคล้าเข้ากันแล้วก็ ใส่น้ำลงไป ใส่น้ำลงไปแล้วก็ พอชุ่ม ปลูกได้ ปล่อยน้ำเข้า เป็นหลุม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 ไปเลย ก่อนจะปลูก ให้ชุ่ม ค่อยปลูกต้นกล้า เป็นหลุมหลุมไป พอน้ำยุบ ปลูกได้ ปลูกได้ วันนี้ปลูก พรุ่งนี้งดน้ำ เมื่อรืนค่อยใส่น้ำอีก รดน้ำนะครับ วิธีการปลูก ก็ดึงถุงออกเพราะถุงเราใช้มีดปาดแล้วกรรไกรควัดลง ลึกๆ ง่ายๆนี่ นี่เสร็จนี่เสร็จหลายต้นแล้ว มีเยอะ ให้ท่านผู้ชมได้ชม ผลงาน ลุงเพลินบอกว่า ห้ากิโลกรัม ต่อหัว คอย ท่านผู้ชมคอยติดตาม จะได้ถึงห้ากิโลกรัมไหมสี่กิโลห้ากิโลไหม ท่านผู้ชมครับ นี่คือเราปลูกเสร็จแล้วนะครับ ปลูกวันนี้นะครับยังไม่เสร็จนะครับ ได้สองร้อยถึงสามร้อยต้นนะครับต้นกระหล่ำของเราปลอดสารพิษนะครับ คอยติดตามด้วยนะครับผลงานครับอีกเจ็ดวันครับเราจะใส่ปุ๋ยหมักอีกทีหนึ่งนะครับ อีกเจ็ดวันนะครับ ถ้าคลิปของเรานะครับมีประโยชน์ความรู้นะครับช่วยติดตาม กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อให้กำลังใจ ช่องของเรานะครับ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ